สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันธิดาชาแนลนะคะ หรือว่าเมมี่แสงทองฟินแลนด์ค่ะ เดินทางต่อค่ะ พี่น้องค่ะเมื่อคืนนี้พักอยู่ แถวอันจะเขาขอนแก่นเนาะพอเนาะ ก็แบบว่าเฮาเบิ่งระยะทางแล้วมันมันบ่ไกลมันสามารถพักก่อนได้จังซี่นะคะ แต่ถ้าสิบืนไปมันก็อันตรายเพราะว่า บ่ได้บ่ได้พักเลยบ่ได้เนาะว่าอั่นถ้าเฮาเล่นถึงตีสอง อันผู้เพิ่นขับรถเพิ่นก็สิได้นอนพักจังซี้นะแต่ว่าเวลาอั่น แต่งตัวหรืออิหยังซี้เลาก็ช่วยมีแต่งหน้าเพราะว่าเราก็ ก็เลยอั่นบ่ได้นอน คือได้ฮอดสินอน ฝนก็ตก <laughs> กำลังสินอนฝนก็ตกค่ะพี่น้องวัดวัดวีกำลังสิอันโอ๊ยวัดวีก็ร้องเพลงอันดาราคืนเดียวคือเก่านั่นล่ะคันคนบ่ตีกันก็ฝนตกก็ซั่นแล้วว่ะ
ขึ้นขึ้นได้ดาราเครื่องเดียว
<laughs> ดาราครึ่งเดียว บ่จบซ้ำ แบบว่ากะกะแนมเบิ่งอยู่เพราะว่ามันเป็นช่วงพายุเข้านะน้องชายก็ทักมาถามอยู่ว่า พายุเข้าเด้ฝนสิบ่ตกบ่ว่าซั่นว่าแล้วมื้อแลงมัน บ่บ่บ่ทันนั่นเด้คือสิบ่ทันได้ตกดอกว่าซั่น แม่นเลยมันมาตกมื้อใหม่ตกเที่ยงคืนกว่า <laughs> เที่ยงคืนกว่าก็เป็นมื้อใหม่แล้วเนาะพี่น้อง บัดอัน แนมเบิ่งมันเป็นแบบฟ้าครึมๆฟ้าเหลี่ยมสิมาสินะ ฟ้าแลบฟ้าร้องมาเออก็เห็นประมาณช่วงประมาณเที่ยงคืนนี่ล่ะก็แนมเบิ่งอยู่นะมันสิย้อยยามใดเนาะซั่นดอกก็เลยเก็บเก็บของอันบางส่วนไว้ แม่นอีหลีมาอีหลี กำลังพวมพวมแต่งตัวแบบสิเต้ยลาแหมพี่น้อง อันสิเต้ยลาเพราะมันก็ก็จะฮอดเวลาลงพอดีนั่นล่ะตีตีหนึ่งมันก็จวนเวลาแล้วนะคะ
วัยรุ่นกำลังวัยรุ่นกำลังม่วน
อ่าวัยรุ่นกำลังม่วนหลายๆค่ะอีหลีขอบคุณพี่น้องทางหนองพอกนะคะ
นะ ถ้ามาม่วนจั่งซี้บ่มีตีมีฆ่ากันเนี่ยโอ้มันเป็นบุญมหาศาลเลย
แม่นแต่ว่าเมื่อคืนนี่เป็นอิหยังข้างหลังเวทีนั่น
อ๋ออันนั้นเด็กน้อยวัยรุ่นเด็กน้อยน้อยหนึ่งโดนตีถูกตีก็
อ่า โอ
ตีกั้น
อันเด็กน้อยผู้หญิงบ่
แม่น
โอ้
ตีกันก็
ผู้หญิงกับพ่อผู้หญิงนะพี่น้อง บางคนก็ได้
ม.สอง ม.สามล่ะ ม.หนึ่ง ม.
อืมผมบ๊อบอยู่นั่น
สอง ม. สามประมาณนี้อยู่เรตนี้แหละ
อืม
ตีกัน
ขนาดเป็นห่วงอยู่เด็กน้อย
ตีกันแล้วก็
อืม
น่าจะตกใจนำหยังแหน่ก็สิเป็นโรคประจำตัวนำเป็นโรคหอบ
อ๋อเพิ่นเลยช็อกบ่
ช็อก
โอ้ มาปฐมพยาบาลหลังเวที เห็นแต่อัน แคทมีเลื่อนไปก็เลยว่าเอ้าผู้ใดเป็นอิหยังถามจันเออจักครับว่าซั่น <laughs> แบบมันฝนตกเนาะพี่น้องกับฟ้าพากันนั่นเก็บของเก็บไปเก็บมันสิบอสก็เลยว่าเก็บของเลยนะคะว่าซั่น ก็เลยได้เก็บของลงตอนนั้นเลย <laughs> พร้อมกับฝนตก หลังจากอันเก็บของเสร็จแล้วก็พากันแยกย้ายกันพี่น้องรถแดนเซอร์กับนักร้องก็ไปนอนอุดรซันบอยเพิ่นมีบ้านอยู่อุดรเนาะเพิ่นก็เลยให้ไปนอนอยู่พู้นนะคะเพิ่นมันมีห้องให้พักเพียงพอกันอยู่แต่ว่าอันนี้เขาก็แยกมามันเป็นรถที่ตอนแรกกันขี่นำก้นพญาตอดบ่ไหวดอก <laughs> เราใจเย็นโพดมันสิง่วง <laughs> ก็เลยแยกย้ายกันนะคะนักดนตรีก็ไปนอนใกล้ๆใกล้ๆหม้องงานพู้นล่ะเราอาจจะเปลี่ยนกันขับหรือจั่งใดก็บ่จักนะคะถ้าไหวเราก็คือขับ
ขับคนเดียวก็ถือมันไกลๆร้อยสองร้อยโลเอง
อืม มันแบบเบิ่งเวลาแล้วประมาณสี่ชั่วโมงกว่าก็ฮอดนะแต่ก็เลยสงสัยเราบ่ทันคิดว่าบ่ทันพอสิง่วงล่ะถ้าเราง่วงเราก็จอดคือเก่าเราบ่จอดเราก็บ่ง่วงเราก็ขับไปจั่งซี้นะเพราะว่าอันนี้เราแบบมาแต่บ้าน <laughs> ก็เลยเป็นล้าๆจักหน่อยก็เลยต้องพักก่อนนะคะเพราะจั่งใดมันก็ทันงานอยู่แล้วว่างานคืนนี้ขึ้นทุ่มหนึ่งว่าซั่นขึ้นไวขึ้นแต่หัววันนะคะทุ่มหนึ่งก็สิเป็นวันเลิกประมาณหกทุ่ม
อันนี้ก็ไม่เกินน่าจะ <coughs> น่าจะไม่เกินบ่ายสองถึงนะ
อ่าบ่น่าเกินบ่ายสองก็ถึงเพราะเบิ่งแต่เวลาที่ว่าไปบ้านผือมันก็ประมาณสามชั่วโมงเนาะประมาณนี้ก็ก็ทันเวลาอ่า
พักผ่อน พักผ่อนเอาแรง
โอเค
save ร่างกายขับรถสบายๆปลอดภัยงานร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม <laughs>
คือภารกิจของเรา
อันนี้ก็อ่ะ เมื่อคืนนี้ก็เก็บอิหยังใส่หม้องใดแหน่บุนี่ฟ้าว
จากคนนำมาบริบึกวัง
อืมฝนพรำบ่ลืมก็เก็บเก็บแต่ว่าอันชุดชุดที่ใส่เตยคืออยู่อยู่ในนี่ล่ะอยู่ในกระสอบนี่ล่ะสิได้เอาออกพึ่งอยู่เพราะว่ามันเปียกขนเปียก
อ่า ภาวนาว่าอยู่
อยู่บ้านผือสิบ่ตก
อ๋อ อยู่บ้านพื้นนะ
แต่ว่าคือ
สถานที่น่ะที่มีศาลาเนาะ
อ่าแม่น
ถ้ามีศาลาคือจังอยู่ไอ้
อยู่ร้อยเอ็ดนะอ๋อ
ไอ้เสรภูมิอ่ะเออจะดีมากเลย
อืมมีศาลาหลังเวทีแต่ว่ามื้อมีศาลาบัดบ่ตกบัด <laughs> มีศาลาบ่ตกพ่อใหญ่ตอดว่าผู้ใดอั่นบ้านไผแล้งมาจ้างมันวงมันแสงทองฟรีแลนซ์ไปเด้อว่าซั่นรับรองว่าได้ฝนแน่นอน <laughs> ไปใส่ฝนตกเมื่อคืนนี้อันว่าสิกินข้าวเพิ่นก็เอาข้าวผัดมาให้หลังเวทีดอกอันผู้เพิ่นประสานงานก็ได้แต่ว่าหมายถึงว่าเจ้าของก็ยำบ่ได้เนาะได้มากินโจ๊กกันได้มากินโจ๊กตอนเลิกอันพี่พรซื้อนมมาให้ไวตามิลมาให้ก็กินขวดหนึ่งโอเคก็อยู่ท้อง <laughs> เกี่ยวบ่ทันได้เพราะว่าหมอเพิ่นดึงข้างล่างแหมพี่น้องดึงข้างล่างกดให้มันมีพื้นที่สำหรับดึงฟันข้างบนเพราะว่าเราบ่ได้ถอนนะก็เลยเอ่อนิดนึง
เอาอีสูไปก่อ
คันเว้าบ่ถ่องก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง <laughs> พี่พรย้าน <laughs> ว่ามื้อนี้ก็เป็นครึ้มๆเด้พี่น้องเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งฟ้ามันมันเป็นช่วงพายุเข้าคือว่าล่ะ นี่ คือบักคัก แบบว่าฟ้าหลัวเลยอะ ก่อนไม่ว่าชื่อแบบ เต็มไปหมด บ่มีบ่บ่
วันนี้ไม่มีแดด
แบบถ้าเป็นก้อนบ่มี ถ้ามันเป็นก้อนเป็นเมฆเป็นก้อนเป็นจับมันก็สิมีแดดอยู่ อุ้ยควายดอน ปุ่น <laughs> ข้างทาง ควายดอน โอ้มาหล่นซอยกันอีกเด้อพี่น้องมื้อแลงอ่ะ นี่ มื้อแลงเราก็ต้องลุ้นอีกแม่นบ่ อันนี้เป็นเสื้อที่พี่มายุรีนะคะ พี่ไม่พี่มายุรีญี่ปุ่นนะคะเพิ่นเอามาฝากเพื่อนมีตติ้งนั่นล่ะขอบขอบคุณพี่มายุรีด้วยนะคะมาให้กำลังใจทั้ง
ของฝากของฝากจากแดนป่าดิบปฏิวัติ
เนี่ย <laughs> จากแดนปลาดีว่าซั่น มาฮอด
เขาว่าว่า
อ่าแล้วก็ มาจากญี่ปุ่นเลยว่าซั่นป๊าด ก็ดีแถวว่าซั่น <laughs> เอฟ ซี ก็ได้เพิ่นก็มาให้กำลังใจกันย้อนว่าฮักนี่แหล้วเนาะค่ะย้อนว่าฮักแสงทองฟินแลนด์นะคะฮักบอทางน้องนาริตะแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะ วันนั้นต้อมแชทมาบอกว่าหายแล้วว่าซั่นน้องชายติดโควิด <laughs> หายแล้วน้องน้องก็ติดโควิดบ่ได้ไปสอนโรงเรียน บ่ได้ไปสอนอัน ผู้ลางคนก็ถามเอาหน้าไปไสคือว่าเบิ่งแหละนะโอ้หน้าติดโควิดซั่นเนาะบ่ได้ไปโรงเรียน <laughs> เออตอนแรกก็หน้าก็เบิ่งนั่นล่ะแต่ว่ามีแต่ลูกแต่หลานเนาะพี่น้องมันก็ เฮ็ดอิหยังไปมันก็นั่นอยู่
อนาคต
สอนก็บอกสอนเอาแล้วไป
อนาคตลูกหลาน
อืมอนาคตของมันเองคือห่วงอนาคตลูกหลานนั่นล่ะ สิบอกจั่งใดต้มมันใส่กันเอา ในก็ลูกหลานเจ้าของคือเก่านั่นนะ ก็ ผู้แม่แม่เพิ่นก็แชทมาหาอีกอยู่ว่าหนูเข้าไปโรงเรียนแล้วเด้อพี่ว่าซั่นหนูเข้าไปอั่นแล้วให้ครูเฮ็ดทัณฑ์บนไว้ ทั้งสองอ้ายกับอั่นอ้ายบ้านจิกนะ แต่ว่าอั่นผู้ปกครองเดียวนี่บ่ได้ไปแต่ว่าครูสิไปบ้านเองว่าซั่นครูสิออกไปบ้านเดียวเอง ก็เลย นั่นล่ะปล่อยให้โรงเรียนเพิ่นจัดการนั่นล่ะพี่น้อง มา เป็นเป็นสิไปตลอดเลยจ้ะเนี่ยเป็นสิไปตลอดทางเลยพี่น้องฝนฟ้าครึ้มไปตลอดทาง <laughs> พายุเข้า น้องหายแล้วหายแล้วก็สิได้เอ่อวันที่ยี่สิบสามเจ้าของอะติดงานอีกตายก็สิได้ไปหาหมออีก หมอนัด <laughs> พอแล้วก็ไปหาหมอหมอนัด สองเดือนหมอตานี่นัดสองเดือนไปเที่ยนึงว่า ว่าเนี่ยแล้วหมอเบาหวานกัน นัดคือกัน
วันนี้สิบแปดสิบเก้าก็สิได้
อืม น้อง
สิแวะ
ก็สิแวะบ้านมาจากมาจากกรุงเทพมาจากสมุทรปราการนะคะก็สิ แวะบ้าน
สิบเก้า
สิบเก้าแวะเอา โทรศัพท์ไปเบิ่งโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ไปซ่อมไว้ให้
แวะเบิ่งปู่นำเด้อปู่ผ่าสิบแปด
แวะเบิ่งผู้เฒ่านำทั้งปู่กับย่านำเพิ่นสิไปผ่าปู่สิไปผ่าอั่น
ใส่เรือ
ไส้เลื่อน <laughs> ปู่สิไปผ่าไส้เลื่อนวันที่สิบแปด กรกฎาคมบ่
แม่
เดือนหน้า ก็สิได้ไปผ่า ว่าไส้เลื่อนหมอก็บอกอยู่ว่าถ้าบ่ผ่ามันบ่เซาว่าซั้น กินยาหยังบ่เซาดอก ก็แม่นความเพิ่นนั่นล่ะค่ะ <laughs> ต้องผ่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่แต่ก่อนพ่อใหญ่ก็เป็นพ่อใหญ่ก็ผ่าคือกัน อ่าสิไปแวะนั่นแหละกลับมาจากกรุงเทพสิได้แวะไปบ้าน เราจั่งค่อยอั่นสิตามมา เรื่องหนองท้า
เป็นทางผ่านพอดี
<laughs> ทางผ่านก็แวะได้นะคะ จั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อันผู้ลางคนเพิ่นก็ถามมาเนาะว่าคือบ่ลงคลิปแต่ว่ามื้อวานนี้ลงแล้วมันบ่รู้อันมีไปแตะหม้องใดมันก็คือจั่งอั่นบ่ได้แตะอิหยังนะแต่ว่ามันเป็นคือเป็นบล็อกส่วนตัวมันขึ้นรูปกุญแจล็อกแหมเจ้าของก็เข้าใจว่าเอ้า คือลงไปแล้วคือบ่ทันมียอดคนเบิ่งว่าซั้นเจ้าของก็งงพอมาไล่เช็กเบิ่งโอ๊ย เอฟ ซี เพิ่นก็ทักมาถามบ่เห็นลงคลิปเลยเนาะว่าซั้นเอ้าคือหัวก็ลงไปมื้อวานว่าซั้น ขอบคุณ เอฟ ซี นำนะคะที่เพิ่นทักมาถามเพิ่นอั่น อ่า ก็บ่เห็นลงคลิปเพิ่นก็ทักมาถามนะคะแล้วก็เลยได้ได้มาเช็กเจ้าของก็ มัน หลายอย่างแหมก็ก็ยอมรับว่ากังวลอยู่ ก็เป็นห่วงลูกธรรมดาพี่น้องความคนเป็นพ่อแม่เนาะก็เลยเทิงเทิงงานพร้อมมันก็เลยบ่ได้เช็กอั่นก็เลยบ่ได้หัวซาลง
จ้ะ
เออ
ช่วงช่วงไอ้ลงวันเทิงรถแต่มือไปโดนปุ่มปิดหรือเปล่า
ฮะ แม่นน่าจะแม่นแบบเทิงอั่นเพราะว่ามีอัปคลิปเทิงรถนะมันอาจจะ อาจจะเลื่อนไปนู่นนี่นั่นนิดหน่อยก็เลย ไปถูกปุ่มล็อกไว้จั่งซี้นะ ต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะคะที่ทำให้รอ <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่เป็นกำลังใจให้นะคะพี่น้องค่ะมื้อแลงพ้อกันอยู่บ้านผือเด้อจ้าผู้ใดอยู่ในกลุ่มแล้วนะคะก็ม่วนซื่นคือเก่าแต่ว่ามื้อวานนี้เพิ่นก็ไลฟ์ไลฟ์เปิดก่อนให้เดี๋ยวเบิ่งนะคะเชิญชวนพี่น้องเข้ากลุ่มนะคะมาเป็นกำลังใจให้ทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้มีลาไปก่อนนะคะอาจจะ งีบเทิงรถอีก <laughs> รับอาปากพ่อให้พี่พรทวงอีก รถเป็นโมคนขับ
แจ๋ว
แก้ว นะคะคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ